ไม่หล่อแต่ทอดปลาเป็น อะไรเพื่ออะไรนี่ครับ วันนี้ครับจะมาทอดปลานิลให้กับลูกนามิกินนะครับ
ปลาสลิด
เออนามิเรียกว่าปลาสลิดถ้าเป็นเรื่องทอดปลาเรื่องอะไรครับ คุณแอนทำไม่ได้ครับฝีมือไม่ถึง วันนี้ยกหน้าที่ให้กับผมเองครับมาเดี๋ยวมาดูฝีมือครับ
เอาเอาปลาลงอะไรเนี่ย
พร้อมแล้วนะ เอาปลาลงหม้อมั้งอ้าวเริ่ม
ว้าว นี่เป็นไง ปลาห่างสั้นเลยอะ
โอ้
ทำไมไม่ใช้เตาถ่าน
ขี้เกียจจากนี้ก็รอรอรอครับ ไม่ต้องไปกลับ เดี๋ยวหนังมันติด เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
มึงคิดว่ามึงแน่
พอทำเป็นอ่ะก็ทำได้อ่ะ
ห้าสี่สามแทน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  action
เย้
หุย
โหเป็นไง
ห
เป็นุไงครับ
ยอ่ะ เรื่องทอดยกให้พี่เต่า อันนี้ของจริง ฉันยอม
ไม่หล่อแต่ทอดปลาสวย
เฮ้ยมันทอดสวยจริงว่ะข้ายอมข้ายอมปลาอะไรคะปลาอะไรคะ
ครับ ปลาสลิด <laughs> นามิเขาเรียกว่าปลาสลิดจริงๆแล้วคือปลานิลเอามาพอดีมาพอดี
นู่นมาแล้วทุกคนนู่นมาแล
มาแล้ว
้ว อ่า
เมนูของคุณนายน้อยครับ มาพอดีเลยครับ
เขาบอกว่าเขาไม่กินปลาทับทิม แต่เขาจะกินปลา
อย่าโดนน้ำมัน อย่าโดนน้ำมันนะค่ะ
อันนี้
อันนี้คือปลาอะไรคะ
ปลาสลิด
ใครอยากกิน ใครเป็นคนเลือกยกมือขึ้น โอเคครับไงพ่อว้าวไหมของพ่อทำดีไหมพ่อทำเก่งเหรอพ่อทำดีไหมเออโอ้โหอุ๊ยคุณย่าบอกอะไรนะย่าบอกอะไรนะย่าบอกปลาสลิด
ปลาสลิด
ไง
ที่ย่าอื่นเคยป้อนหนู
ไงหนูอยากกินป่ะ โอเค ไปเรื่องนู้นเดี๋ยวมันน้ำมันมากระเด็น โอเค
วันนี้วันนี้นามิไปเลือกปลาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่อ่า
่
อืม
เพราะนามิอยากกินปลานามิอยากกินปลา ปลาอะไร
ปลาสลิด
โอเค อ้าว เดี๋ยวมาเจอ
ปลาทับทิมหนูชอบ
เนี่ยโอเคครับเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนปลาทอดเสร็จเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับทุกคน สวยทั้งหน้า A และหน้า B นะครับ ตอนนี้เราก็จะตักขึ้นพักเอาไว้ให้น้ำมันสะเด็ดและไปให้นามิชิมกัน
ทำเหมือนเชี่ยวชาญเลย
ว่านามิจะว้าวหรือเปล่า ไปรอดูกันครับ เสร็จแล้วครับทุกคนปลาสลิดทอดของนามิ ไม่ต้องงงนะครับ อันนี้มันคือปลานิลแต่นามิเรียกว่าปลาสลิด เออ สลิดก็สลิดไป
พร้อมเสิร์ฟยัง
ขึ้น ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานครับ
เสิร์ฟ อ่า
เริ่มได้ action อ่ะแม่แอมเริ่มป้อนครับ
มาค่ะ
มาเลยครับ
ต้องแกะให้คุณนายเขาค่ะ
คำแรกจะเป็นยังไงครับโอ้โหดูสิเนื้อ ดูสิเนื้ออื้อหือ
กิน
ปลาอะไรบอกดิ
ไม่ใช่
อ้าวนามินามิกินรีวิวให้พ่อหน่อยนะคะ
มันร้อนแป๊บนึง
โอ
อืมเออน่าข้ยักขยง
อ้าว
เวอร์ว่ะ
แล้วเธอบอกเธอชอบกินเธอเป็นคนเลือกเองเนี่ยตัวเนี้ย
อืม หนูอยากกิน
เอา
อ้าวอ้ามไม่รอเลยครับ เอาแล้วครับ โอ้โห จริงเมากี่คะแนน หันมามองกล้องกี่คะแนนสิบคะแนนเต็มเลยครับโอ้โหปรบมือหน่อยคะ
ปรบมือให้ออย่เร็วทุจ้าพ่อยางพ่อทำให้กินทุจ้าสวยๆ
โอ้ ว้าวไหมปลาพ่อทอดว้าวไหมลูก โอ้โหไม่กินนะไม่พูดแล้วกินแล้วอ้าว
อย่าเพิ่งกิน
มา
ถ้าเป็นแม่นะไม่เอา
มันร้อน
ไงอือหือ
ถ้าแม่ไม่เอา พูดไม่ให้กำลังใจเลยค่ะ
อือหือพ่อทอดดีเนาะโอ้โห
แอบพ่อทอดดีแหละไม่กินเลยกินแต่ข้าวเปล่า
อ้าวอารีวิวปลาอีกทีนึงเร็ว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 งำเลยไม่ร้อนเอาเลยเร็วเร็ว
ปลามันร้อน
ปลาร้อน
นะ
อ่ะ
อ้าวปึ๊บโอ้โหเก่งมากเลยอ้าวข้าวไหม
โอ
โอ้โห
้
เบาคำโตๆเลยเหรอ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ กับการทอดปลาให้นามิกิน นามิว้าวมากครับ
มากิน มากินข้าวเย็นกันค่ะ
ใช่แล้วดูกับข้าวครับนี่ครับ
แม่หนูกินตอนเช้ากินอีกมันอร่อย
ส่วนของเราครับนี่ครับนี่ครับ ยังมีนี่อีกครับ หมออีก ไปสำหรับคลิปนี้ก็ผ่านไปได้ดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ้าวมิ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สุจ้าก่อนนี่ สวัสดีค่ะ ไปกันครับ